มาครับบอสตัวนี้ <laughs> เราต้องขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุด
行動開始。従ってくれ。
อย่าทับลายน้อง
今だ。計画通り。
sniper มันจะ ขาสั้นนิดนึงนะครับเรา ค่อยเป็นค่อยไป ฆ่าตัวบนแล้วกันนะตัวล่างน่าจะมีคนฆ่าอยู่แล้ว
みんなのために。
ยิงข้างบนก่อน
了解。
นี้ก็ อยู่ใกล้ๆ ทางขึ้นไว้
みんなのために。
ไนท์ขามันสั้นนะ ไม่ถึงอีกแล้ว
ご命令を。着地成功。
ป่ะเราต้องรีบขึ้นข้างบนก่อนทุกคน รางแยกมันมาแล้ว รอบนี้เราต้องยิงก่อนเดินใช่ไหม
ご命令を。
計画通り。
ไป น้องนาแกดขึ้นแล้ว <laughs> คนที่ขาสั้นที่สุดขึ้นได้แล้ว เย้
確保。今だ。
โอเค
了解。
แล้วก็ น้องวิบลี่ทิ้งหนูไว้ก่อนนะลูกมายืนรอตรงบันไดก่อนตรงนี้ โอเค
その
มาอันนี้ขึ้นอุดบันไดฝั่งนู้นไว้ โอเค เนี่ยอยู่ข้างล่างสินะอุ๊ยมาแล้วท่าระเบิด ว้าว โอเคครับ จงจิวขึ้นข้างบน
それがしが守る。計画通り。
เอาละ น้องวิบลี่ก็ขึ้นข้างบนแล้วโอเครอด ไปเริ่มปฏิบัติการ ยิง
ターゲットロックオン。
良い。
その
น้องซูมิ กลางโล่อย่างเดียวฮะหน้าที่ อันนี้ไม่ต้องฆ่าก็ได้มั้งร่างแยกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวซูมิลงไปทำไม อยู่ข้างบน
みんなのために。
計画通り。
มาน้องนาแกด ยิงมัน
みんなのために。良い。
นั่นแหละครับ ระเบิดไปก็ทำอะไรเราไม่ได้เฮ้ย ยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะโธ่ ยังไงกันยังไงกันอันเนี้ยมันจะอยู่ในร่างแยกระหว่าง2ตัวนี้นะฮะทุกคน เราก็
用意。
ใช้ skill กลุ่มครับง่ายสุดละ
今だ。
こっちを見なさい。
เอาน้องวิบลี่นี่แหละปาระเบิดไปตรงนี้ แล้วมันก็จะเผยตัวจริง ตุ้ม ตัวจริงยังไม่ออกไม่เป็นไร
行動開始。
ご命令を。
みんなのために。
その。
โอเค จบ turn ได้ วิมันหาทางขึ้นทางข้างหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะนี่ล็อกอยู่นะ <laughs> ระแวงระแวง
従ってくれ。
มีความระแวงนะฮะ อันนี้ตีติดโอเคไม่เป็นไร เพื่อความ ชัวร์ครับผมอันนี้ปาระเบิดแล้วกัน โอ้ม เบามากแม่ 55
用意。
ご命令を。
それが守る。
นี่แหละเอาละมา
その。
ก่อแตกแล้วแรงขึ้นแล้ว
行動開始。
น้องโมชินอยู่ตรงนี้นะลูก <laughs> อย่าไปไหนเดี๋ยวมันขึ้นบันไดมา ใกล้ตายแล้วครับทุกคนนี่
配置完了。射撃準備。
ยิงเข้าไป
了解。
โป้งโป้งเกือบตายแล้วอีกนิดเดียว นั่นแหละระเบิดมาแล้วยังไงไม่เป็นไร สบายมาก ยังไงล่ะขึ้นไม่ได้ละสิหาทางอยู่เหรอโอ้โห
行動開始。
ลำบากน่าดูเลยเนาะ
確保。
นี่เนี่ย
今だ。
ピアリ。
ยิงล่างแยกไปครับผม
はい。ご命令を。
了解。
เฮ้
用意。
ขอจบเทิร์น มาแล้วอุ้ย what อุ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ยว้ามาตรงนี้ได้ยังไงหรือจะตายแล้วคือมี
従ってくれ。
พลังพิเศษบางอย่าง ไม่เป็นไรฮะ
今だ。
มันจะตายพอดีทุกคนเราก็ ลุมเลย assemble
ご命令を。
เข้ามาอย่างนี้ก็ดีครับ
了解。
ไม่ติดที่กำบัง นั่นแหละไปน้องซูมิ
配置完了。射撃準備。
จบสิ เรียบร้อยผ่านแล้วครับผม เรียบร้อยฮะก็ประมาณนี้ครับวิธีเลเวลผมก็25นะครับศัตรูเวล26ก็ผ่าน คนเลเวลต่ำกว่านี้ก็ผ่านนะครับ20ก็ผ่านแต่มันใช้เวลานานนิดหนึ่งนะ อุ๊ยตายแล้วบันไดร่วงยังไงกันสิ ไอ้นี่ก็ตามมาเหรอเนี่ย
お姉様、
โอ้โหตายแล้ว
リッタラさん、早く。
มีมองตากันด้วยเมื่อกี้ <laughs> เมาส์จะหลุดแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยยังไงน้องล่วง <laughs> โอ้ย โอ้ไอ้นี่ก็ตามมา
リタラ。
น้องเลทาร่าครับยังไง โอ้
飛べ。
เอา กระโดดเร็ว เออ <laughs> เฉียวแค่รองเท้าบูท เกือบไปแล้ว แล้วไงครับน้องเลทาร่าของเรา ทันไหมเนี่ยโอ้โหทันโอ้โห
間に合いました。
เกือบไปแล้ว
しっかり捕まれ。今引き上げ。
เอาเฮ้ยเฮ้ย
あの人形です。
ไอตัวบอส
落ちていなかった。
โอ้โห
何なんだこの執念深さは。
มาเป็นวิญญาณตามติดเลย
反則じゃないか。
ダメです。リッタラさんに隠れて撃てません。
ยังไงฮะ
リッタラさん、撃って。
โอ้โหน้องเลทาร่ายิงตรงนี้แหละ นี่โอ้โหโคตรเท่ เอาดิ โอ้โหยังสาดไม่หลุดอีก
まだ離さないのか。
お姉様、傷口が。
โอ้ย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 แย่แล้ว
いい。別の素体に。バックアップもしてないのに、どうやってメンタルを別の素体に移すというんだ。お前だけでも必ず。
ウルリ殿、バカ。僕、鳥なんかよりみん
ไอ้น้องอีกคนหนึ่งกำลังไปหาจุดส่องอยู่แน่นอนผมว่า
なを助けてよ。この育児だし。
จะส่องแล้วนะ
二人ともやめてください。
มาเร็ว นั่นแหละสวยงามมากจุดนี้
大賢者殿、しばし待たれよ。
มาแล้วครับโอ้ยเอ้า ยิงวืดโดนอะไรครับนี่เมื่อกี้
すまない、わざとでは。大丈夫、続けて。
ドゥシェーブネイ、お前ならやれる。
เอาละครับใจเย็นๆฮะค่อยๆเอาละตั้งศูนย์แล้ว ทิศทางลมทางซ้าย15องศา ต้องปัดทางขวานิดนึง เล็งกล่องดวงใจเรียบร้อย ฉันจะทำได้แหละเฮ้ยยังไงมือจะหลุดแล้วเฮ้ยเร็ว ไปแล้วครับ ชูเตอร์ยิงแขนขาดโอ้โหสวยงามมากรอดแล้วฉัน เกือบไปครับ
よくやったリタラ、
โคตรเท่
今のうちに。
ドローンです。
โอ้ย
リタラ、
ยังไงจะขึ้นโด
あれに捕まれ。
นยิงด้วย ชีวิตไม่ง่ายเลยฮะโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ยังมาอีก
どいて
โอ้โห น้อง ลิทล่าอย่างเท่
ドローン撃って。
<laughs> ขว้างโดนเลย
勇者たる者、
เอาเว้ย ไอ้นี่ก็อึดเหลือเกิน เออนั่นแหละโดนเตาปฏิกรณ์ไปไม่น่ารอดแล้วมั้ง เออโอ้โห แล้วเรารอดด้วยหรือเปล่าไม่รู้